ทางพม.เขาซ่อมบ้านให้ผู้สูงอายุฟรีสูงสุด 40,000 บาทต่อหลัง
ค่ะ
นะครับก็ ไปตรวจสอบคุณสมบัติรับสิทธิ์พม.ช่วยผู้สูงอายุซ่อมแซมบ้านให้ฟรีสูงสุดถึง 40,000 บาทต่อหลังนะครับโดยเมื่อวานนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.โดยกรมกิจการผู้สูงอายุได้เปิดหลักเกณฑ์โครงการปรับสภาพแวดล้อมและก็สิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุทั่วประเทศเพื่อยกระดับความปลอดภัยในการอยู่อาศัยสนับสนุนงบประมาณซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุหลังละไม่เกิน 40,000 บาทนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวถือว่ามีเป้าหมายปรับปรุงและซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุครอบคลุมทั้งค่าปรับปรุงค่าซ่อมแซมค่าบริหารจัดการและค่าตอบแทนนะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ค่ะโดยคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะคะหนึ่งเลยค่ะต้องมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วก็มีสัญชาติไทยค่ะแล้วก็มีฐานะยากจนแล้วก็หรือว่ามีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพนะคะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐหรือว่าได้รับแต่ว่าไม่เพียงพอนะคะแล้วก็ที่อยู่อาศัยมีสภาพที่ไม่มั่นคงไม่เหมาะสมหรือว่าไม่ปลอดภัยต่อการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุนะคะกรณีที่อยู่อาศัยแล้วก็หรือว่าที่ดินนะคะเป็นที่ตั้งของที่อยู่อาศัยนะคะไม่ได้เป็นของผู้สูงอายุหรือว่าทายาทก็ต้องอาศัยอยู่จริงไม่น้อยกว่า1ปีแล้วก็ได้รับความยินยอมจากเจ้าของกรรมสิทธิ์ให้ปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยนะคะ
ครับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ท่านก็สามารถที่จะขอรับการสนับสนุนโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัยได้ที่แรกก็คือกรุงเทพมหานครก็คือยื่นคำขอต่อกรมกิจการผู้สูงอายุศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคหรือสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครส่วนที่ต่างจังหวัดก็ไปยื่นคำขอต่อสำนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดหรือพมจ.เนี่ยนะครับศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุหรือสพส.องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองและก็เทศบาลนครเมืองพัทยานะครับ
ค่ะสำหรับหลักฐานนะคะที่ต้องใช้ของผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมนะคะก็มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้สูงอายุสำเนาทะเบียนบ้านของผู้สูงอายุนะคะแล้วก็มีเอกสารเพิ่มเติมนะคะก็คือหนังสือให้ความยินยอมให้ปรับปรุงบ้านนะคะกรณีที่ผู้สูงอายุไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นนะคะก็ให้มีหนังสือยินยอมจากเจ้าของกรรมสิทธิ์ให้ปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยนะคะค่าใช้จ่ายที่จะได้รับในโครงการปรับสภาพแวดล้อมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัยก็จะได้รับอัตราเหมาจ่ายหลังละไม่เกิน 40,000 บาทเป็นค่าปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุรวมทั้งค่าบริหารจัดการและก็ค่าตอบแทนนะคะโดยผู้สูงอายุหรือว่าครอบครัวก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดแล้วก็ยื่นขอรับการช่วยเหลือได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะทุกจังหวัดเลยนะคะหรือว่าที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุใกล้บ้านรวมถึงสายด่วนพม.โทร 1300 นะคะซึ่งให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ